มีหมอลำหมอลำให้ท่านได้ชม
หรสพหมอลำนะทั้ง2 วันเลย
ค่ะ
นะครับ ท่านได้ชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นฐานจุดบ้านขามเปี้ยหรือว่าจะเป็นฐานจุดบ้านโพชัยนะครับเราก็จะมี
ค่ะ
มหรสพสมโภช
ค่ะ
<laughs> นะครับทั้ง2วัน
เพื่อเพิ่มความสนุกสนานเนาะ
ครับ
ก็ได้รับการสนับสนุนทั้งจากท่านสจ.ตุลธรนะคะร่วมกับคณะผู้บริหารของเรา
ครับผม โดยเฉพาะท่านนายกรัศมีสังวิเศษท่านบอกเต็มที่นะครับเต็มที่
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้ชุมชนของเรานะครับได้
เต็มที่เต็มใจให้บริการเนาะ
ครับผม ครับผม
สร้างความสุขให้พี่น้องของเฮา
ครับขอบคุณท่านนายกรัศมีสังวิเศษครับในการ
ค่ะ
จัด ประเพณีแล้วก็ท่านสมาชิกสภาทุกท่าน
ค่ะ
ในการอนุมัติงบประมาณในการดูแลพี่น้องประชาชนของเรานะครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เราจะได้ร่วมกันสร้างสรรค์
ครับ ครับ
ส่งความสุข ให้พี่น้องในชุมชนของเรานะคะแล้วก็พี่น้องชาวโพชัยที่มาเที่ยวงานด้วย
ครับผม
สัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายนนะคะเราจะมีงานประเพณีใช่ค่ะมีงานประเพณีที่สำคัญที่เราจะได้ร่วมกันสืบสานนะคะ
ต้องมาที่นี่เลยนะครับ เราจะมีงานใหญ่ๆนะครับก็สัปดาห์ที่2ของเดือนกุมภาพันธ์นี่ก็จะเป็นบุญข้าวจี่
ค่ะ
สัปดาห์แรกนะครับของ
เดือนมิถุนาก็บุญบั้งไฟ
มิถุนาก็จะเป็นบุญบั้งไฟนะครับของเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ลอยกระทงแล้วก็งานใหญ่เหมือนกันนะก็ขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องของเราเอามาร่วมชมร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชะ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  ขอบคุณหลายๆครับโอ้ยเกียร์เพชรจังไหนเนาะโอ้สิเสียภาพลักษณ์วะเนาะ
โอสวรรค์
<laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับภาพลักษณ์แต่คอยเอาก่อนนะคอย เอาขอบคุณมากมายครับขอบคุณว่าโอ้สวัสดีโอ้เป็นความหักหรือความสั่งเนี่ยถึงว่าดึกใส่กักเลยเนี่ย
ท่าทางแล้วดึกนะเนาะสร้างเจ้าค่ะ
ผมเมืองทาเดี๋ยวจะเป็นสั่งเลยผมมาเนี่ยมันดึกใส่คักใส่แนวบัตร โอ้เต็มเต็มครับเต็มเต็มนะครับผม ขอบคุณมากมายครับ ยายศิลป์นะยายศิลป์นะ แผนกจูงตลอดได้หัวหน้าทีมแต่ว่า แผนกจูง
ยังแข็งแรงอยู่นะคะเนาะ
นะครับ ยังแข็งแรงอยู่นะครับคู่นายเขา ลักไก่แล้วเขาลักไก่แล้ว เมื่อเวียด
ก็ตามมาด้วยขบวนเอบังไฟนะคะเอบังไฟลวดลายสวยงามนะพี่น้อง
ครับผม แมนครับ มีกระติกน้ำสีชมพูนะครับผม
เกี่ยวยังวะ
ผู้ใดเอาขึ้น
ปล่อยน้ำค่ะพญานาคปล่อยน้ำ
อ๋อ ปล่อยน้ำโอ้ยมันเย็นซุ่มโอ้ ชุ่มเย็น ชุ่มเย็นครับ พญานาคของเราครับ โอ้ย อันนี้บ่แม่นธรรมดาเด้ น้ำมนต์ น้ำมนต์นะครับ ผู้ใดได้สิเป็นสิริมงคล ผู้ใดถืกน้ำมนต์บ่ได้ก็ถอยไปข้างหลังเด้อ ผู้ใดถืกน้ำมนต์บ่ได้นะ ครับ วันนี้น้ำมนต์ได้นี่นะครับ เพิ่นก็จะ คือว่าส่งชื่อเหรอ ผู้ใดเป็นผู้อันเฮ็ดน้ำมนต์นั่น คือว่าส่งชื่อแน่น่ะ <laughs> โอ้ย
ตามมาด้วยนะคะ ตามมาด้วยขบวนที่ 2 นะคะ ขบวนที่ 2 บ้านชัยวารีหมู่ที่ 2 นะคะ ร่วมกับโรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์นะคะ
ครับผม
โดยคุณพ่อสวรรค์บุญเพิ่มนะคะ ครับ ทีมงานสองผู้ซอยสองท่านของเพิ่นก็คือ
ท่านเรืองจิต บัวจรูญ และก็คุณสุภาพร โพธิ์ศรีลอย และท่านผู้อำนวยการเพิ่ม
นาก้อนทอง
นาก้อนทองครับ ท่านรองสังเวช
ค่ะ
จอมคำสิงห์
ท่านรอง
นิรมนนะครับ
ทิพย์ชัย
ทิพย์ชัยด้วยนะครับ
หรือว่าท่านด็อกเตอร์นิรมน
ครับ ท่านด็อกเตอร์นิรมนของเรานะครับ อันนี้ก็ถือว่าสวยงามครับ สวยงามมาก
ผู้ถือป้ายนะคะ ผู้ถือป้ายก็คือนายมงคล ยุบลใส แล้วก็นางสาวอรยา สารพัฒน์นะคะ
ครับ
ผู้เชิญพระบรมฉายาลักษณ์ก็คือเด็กชายณภัทร แล้วก็เด็กหญิงนันทนานะคะ ผู้ถือพานพุ่มก็คือนายปิยะ พันมาก แล้วก็นางสาววรรณสา ภูขุนทด
ภูมิขุนทด
นะคะ
ผู้ถือ
แล้วก็ตามมาด้วยนะคะ ขบวนฟ้อนรำนะคะ ครับ ผู้ถือป้ายก็คือเด็กชายเหมวัฒน์ หงส์ 12 และก็นางสาวอาภรณ์ คำพิลานะคะ
โอ้ ครับผม อันนี้คือ
ก็น่าจะเป็นลูกหลานนะคะ ที่เรียนที่โรงเรียนโพชัย
ลูกหลาน บ้านเรานะครับ มีแต่ผู้จบๆ งามๆ ครับผม คิดฮอดเจ้าของตะกี้เป็นผาแดงนะครับ ที่เกิดรู้สึกว่า
ค่ะ
ก็ไคแน่นะครับ
ค่ะ เราเว้ามื้อ